ตะดงตะดงปลงปงถึง
คนดูสองพันกว่าคนแล้ว
โอ้โหสวัสดีค่ะ ให้พี่ๆช่วยคิดหน่อยว่าเมนูเย็นนี้จะกินอะไรดีคะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะ แต่ดีกินไปแล้ว
อะไรครับ อะไร
ตึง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 โปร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 ตึง ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ แต่ดีถึงเวลานอน
อ๋อทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้โหโอ้โหไปไหนแล้วคะ
น้ำพริกผักสดค่ะ
น้ำพริกผักสด
<laughs> เอ้ยส่องอะไรอุ้ย
จะล่วงไหมล่ะ ฮะ
น้องน่ารักเก่งจังเลยค่ะแสนด
ค่ะขอบคุณ
ี
ขอบคุณค่ะดูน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 ะจะไปไหนดูนะ
โอ้ย
ร่วงร่วงละ
อ๋อถูทำความสะอาดค่ะ
ไม่ใช่
ทำความสะอาดทำความสะอาด ถูอย่างนี้ใช่ไหม อืม ถูใครดีคะ
อุ้ย
ถูโต๊ะถูโต๊ะ
เสียงพี่หมู
เสียงเล็บเสียงนี่เสียงนิ้วเจ็บไหม ยืนนี่ก็ต้องยืนให้หมิ่นนะ
ทอดปลาเค็มกินกับน้ำพริก
โอ้เมื่อวานไงกินปลาสลิดกับ น้ำพริก มาถูถูถู
เปลี่ยนชื่อเป็นแสนซน
เริ่มเลยเริ่มเลยหนึ่งขวบ เดือนหน้านี้หนึ่งขวบแล้วนะ
ปล่อยไหม
ถ้าจะลงต้องลงยังไงคะลูก ถ้าจะลงหนูต้องลงยังไง ต้องหันหลังลงใช่ไหม
อยากอุ้มน้องแสนดีจังเลยค่ะ
อืมอืมอืมมามาช่วยกันอุ้มมา ฮึบเอ้า
อุ้ย
ฮึบฮึบเจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บหรอก
เอาหมุนไหมหมุนโต๊ะไหม
โอ้ไม่มีหลายอันจังเลยอ่ะ ทำไมมีหลายอันจังเลยล่ะคะอ๋อถูถู
คนสวยจะเรียกแม่หรือพ่อก่อนนะ
นั่นน่ะสิคะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะ โอเคถูนะแสนดีถู ทำความสะอาดลูก ถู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  ถูถู ถูถู ถูถูถู ถูถูถู
น้องกี่เดือนแล้วคะ
สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ
เรียกปู่ก่อน
เรียกปู่ก่อน เออ คำไหนง่ายสุดสระอาเนาะ อืมปะ
ไป
ปะเรียกป้าก่อน ปะ อืมแม่ อื
น้องน่ารักมากค่ะ
มแม่ มาทายกันดีกว่าว่าแสนดีจะเรียกใครก่อน อืมแม่ดูนะจะพุ่งแล้ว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 นะ เออไม่ใช่เราต้องทำไงเราต้องหันหลัง แล้วก็ลงใช่ไหม
อาหมวยน้อย อาหมวยน้อย
ไม่เราต้องหันหลังค่ะ
อาหมวยน้อย
มาเราหันหลังนะหันหลังใช่แล้วเราก็ลงใช่ปีนลงเลย
โอ้นะ
ไหนแทนดี หันหลังเอาขาลง
เอาตูดลง
เอาขาลง
เออเออเก่งมาก อู้
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ เออเช็ดต่อเช็ดต่ออืม
ใช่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 
เก่งเร็ว เก่งมากเลยค่ะอ่ะเช็ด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 
ถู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 
อ่ะเช็ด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 อ่ะเช็ดเช็ดค่ะ
ถูถูถู
แสนดีหน้าเหมือนย่ากับพ่อเลย
คุณย่ากับคุณพ่อเหรอ อืมถูไปเลยเออนั่นละ
นั่งดูนั่ง
ถูสิถูสิ
ดูนั่งดูท่านั่ง
ดูท่านั่ง อืมท่านั่ง ท่านั่งคนสุพรรณ ท่านั่งอืม
ดูท่านั่งสิ
เอ้าป้าเสร็จแล้ว <laughs> ป้าจะพาไปแล้ว
ไม่ง่วงนอนเลยเหรอคะคุณ
อุ้ย
ง่วงนอนไหมคะคุณเออเออได้อะไรคะ
หนูทำความ
อืม
เออ
สะอาดอยู่ค่ะ
เช็ดแต่คะ อ๋อใจเย็นหรือยังคะวันนี้ แต่นี้ใจเย็นๆไหมนั่งเลยยกแข้งยกขาจังไงเออดูเช็ดเช็ดเหรอคะ
โอ้เช็ดทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
เออ เออใจเย็นๆยังคะมีโวยวายไหมคะ
ไม่โวยวาย
เออ เออ
วันนี้ไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่
ท่านั่ง เอ๊ะ ดูท่าโอ้ ยกล้ออย่างเดียวเลย
ขากับมือแขนมันไม่สัมพันธ์กัน
จะยกล้ออย่างเดียวเลย
อย่าตามไปนะคะ
อันนี้ตามฉันไปนะป้าไปปูที่นอนก่อน
ได้เลย
สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้
สิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ
ครบสิบเอ็ดเดือนพอดีเลย
อาเจ็ดค่ะ สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
สิบเก้า สิบเก้ากันยาก็หนึ่งขวบ แสนดีไม่นั่งท่าเป็ดได้ไหม
อ๋อเออ
no no อันนั่งท่าธรรมดานะ ไหว นะท่าธรรมดาก็คือท่าชันเข่า
เจ็ด อืม อืมเช็ดอะไรข้างในหนู
เช็ดทุกซอกทุกมุม ยังไง มีใครอยากจ้างไปทำความสะอาดที่บ้านไหมคะ นะ แสนดีขอแค่ขนมถุงก็พอแล้ว
น้องแยกนอนกับพ่อแม่เหรอคะ
นอนกับป้าใช่แล้ว
<laughs> อุ้ยไปเช็ดทำไม
เพราะพรุ่งนี้แม่มีงานเช้าไง ก็ต้องให้นอนกับป้าเพราะว่าแสนดีเขาตื่นตีสี่
ขยันเช็ด
แสนดีขยันมากตื่นตีสี่ตีห้า
เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห รายละเอียดสุดยอดมากเช็ดยันซอกใช่ไหม เอาพ่อดูสิ พ่อดูแสนดีสิ คนดูเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
หนึ่งพันสี่ร้อยคน
โอ้ พี่พี่จ้างแสนดีไปถูบ้านไหมคะ
น่ารักที่สุดค่ะ มันเขี้ยวดูหนัง
จ้างแสนดีไปถูถูถู อ๋อดูดูท่าดูท่าเอาขาขึ้นมาบน
เอ๊ะ เอ็นดู เออตา เอ็นดูค่ะ
แต่ละท่าแต่ละท่า อืม อืม
อุ๊ยขอบคุณสำหรับคนโอนน้ำพริกค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ฝากน้ำพริกเอ่อแม่คุณด้วยนะคะน้ำพริกคุณบังออนนะคะทุกคนเผื่อใครอยาก ทานน้ำพริกนุ่นพี่ออมเอาให้หน่อยค่ะ
จ้าอ๋อ
เผื่อใครอยากทานน้ำพริกเผานะคะ นี่ บ้านเขียวเลยบ้านเขียว แบบที่ปักให้เลยนะคะทุกคนนี่ฝากไว้ด้วยนะ ของแม่คุณแม่คุณตำมือตำเองเลยนะคะน้ำพริกเผาพร้อมทานทาน เอ่อทานกับผักต้มทานกับพวกเนื้อทอดได้หมดเลยนะคะ นี่ รสชาติบ้านๆไม่หวาน ฝากด้วยเอาไหมคะแม่ค้ามาขายแม่ค้าไปไหนแล้ว
แม่ค้าไม่รู้แล้ว แม่ค้าดึงแม่ค้าเลย
แม่ค้าหัว
ระวังหัว
หัวโป๊กหัวโป๊ก
ระวังหัว
แม่ค้าจะไปไหน ฝากน้ำพริกแม่คุณด้วยนะคะแม่คุณตำเองทักบ้านเขียว
แม่ค้าไม่ง่วงเลย
ทักบ้านเขียวได้เลย
แม่ค้าไม่ง่วงเลย
นายค่ะ ทักบ้านเขียวต้องมีแอดด้วยนะแอดบังออนหนึ่งนะคะ
แม่ค้าจะไปไหน
ไปไหน
แม่ค้าแม่ค้าอยากเอายิ้ม ยิ้มแม่ค้าแจกยิ้ม
แม่ค้า
แม่ค้าแจกยิ้ม
แม่ค้าขายน้ำพริกนะแม่ค้าขายน้ำพริกให้แม่คุณ แม่คุณตำเองกับมือเลย
โอ้
ใช่ไหมใช่ไหมคะลูก
แม่ค้าแจกยิ้มไปหนึ่งแมตช์
นอนไม่ได้ตกกระปรกตกกระปรก สันนี้ไปนอนหรือยังคะ ดูทำหน้าตา ตาไม่ไหว
ง่วงไหมคะ ง่วงไหมเอ่ยโอ้โห
โอ้
เก่งมาก
นี่มันถึงเวลานอนแล้วนะ นี่มันถึงเวลานอนแล้วนะคุณ
ยังคึกอยู่ โอ้โหจะปีนนะคะ จะปีนนะคะ
นอนไหมคะนอนไหมคะ
อืม
นอนไหมคะ อือหือ อ่ะ bye bye พี่ๆเดี๋ยวแสนดีจะเข้านอนแล้วนะโอ้หนึ่งทุ่มแล้ว
สิบเจ็ดนาที
หนึ่งทุ่มสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวแสนดีจะเข้านอนแล้วนะคะ bye bye ก่อนได้ไหม bye bye พี่ๆก่อนได้ไหมคะ bye bye พี่ๆ bye bye พี่ๆ good night นะคะขอให้ฝันดีอ๋ออย่าลืมฟังเพลงแสนดีด้วยแล้วก็แสนดีแจกมอนชิชินะ ใครที่เล่นแผ่นเสียงเพลงแสนดีใน TikTok ของช่องแม่นะคะอ่าลงลงคลิปน่ารักน่ารักอ่าลงคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็แฮชแท็กอ้อมกอดที่แสนดีหรือว่าแฮชแท็กแสนดีแฮชแท็กแฮชแท็กเปาวลีนะคะ แจกไปเลยห้ารางวัลน่าจะห้ารางวัลม่อนชิชินะทุกคนของแท้นะคะ ฝากด้วยนะมาเล่นเกมกันนะคะ
มีลูกค้ากินแนะนำด้วย
อ่ะ
คนไม่กินหวานแนะนำเลยค่ะน้ำพริกภาคกลาง
อ่าขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
มันแค่
น้ำพริกนะคะน้ำพริกนี่คุณบังออน
ไม่หวานค่ะ
ไม่หวาน
เผ็ด
ใช่เราได้ปักสีเหลืองมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ปักสีเหลืองไว้ตามนั้นเลยนะคะ ไปไปตอนนี้จะไปนอนแล้วนะคะ
ไปแล้ว <laughs> จะมุดแล้ว
bye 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 สวัสดียิ้มหวานให้พี่ๆหน่อยปิ้งปิ้งปิ้งหน่อยเอา bye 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 ทุกคน bye bye ทุกคนนะ bye bye ป้าอ๋อม
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
bye bye นะคะ
ไปนอนฝันดีนะคะ
ยิ้มหวานด้วยนะ
แม่ค้าจะไปพักผ่อนแล้วค่ะ
แม่ค้าไม่ยิ้มแล้วแม่ค้าไม่ไหวแล้ว bye bye
แม่ค้าไม่โฟกัสละค่ะ
แม่ค้าหมดถ่านถ่านหมด
ไปชาร์จแบตละ
แบตหมด
ไป